มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนผู้กำกับวชิรายาวไทยสงฆ์หัวหน้าสารวัตรแบงค์ ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองคาบ้าน เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ ผู้กำกับ 2 บกทลผู้บังคับบัญชาของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์ ได้ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองภายในบ้านพักย่านคูคต จังหวัดปทุมธานี โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามาจากเรื่องใด แต่เบื้องต้นคาดว่ามาจากความเครียดหลังถูกพาดพิงว่าเป็นคนโทรศัพท์ตามพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวให้มาที่บ้านกำนัน ก่อนที่จะถูกนายธนัญชัยหมั่นคล้ายลูกน้องของกำนันนกยิงเสียชีวิตดังกล่าว สำหรับพันตำรวจเอกวชิราเป็นผู้บังคับบัญชาของพันตำรวจตรีศิวกร และเป็นผู้โทรให้สารวัตรแบงค์เดินทางมายังบ้านพักของกำนันนก กระทั่งเกิดเหตุไม่คาดคิดนะคะ เมื่อถูกนายหน่องยิงเสียชีวิตค่ะ โดยพันตำรวจเอกวชิรายังเป็นผู้พาพันตำรวจโทวสินไปส่งยังโรงพยาบาลด้วยค่ะ กระทั่งต่อมาพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์มีชื่อเป็นหนึ่งใน 25 นายตำรวจ ที่ถูกพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.สั่งการให้พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วน โดยประสานข้อมูลกับชุดสืบสวนทีมงานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ชุดทำงานตำรวจภูธรภาค 7 และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมออกคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจทั้ง 25 นายมาช่วยราชการที่สบก.ตร.ค่ะ ผู้กำกับทางหลวงจบชีวิตตัวเองหลังร่วมงานเลี้ยงบ้านกำนันนก ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ